เคยสงสัยกันไหมครับว่าเคล็ดลับเบื้องหลังการสร้างนิสัยดีๆ ที่มันอยู่กับเราไปได้ตลอดเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาถอดรหัสวิทยาศาสตร์จากหนังสือดังอย่าง Atomic Habits กันครับ แล้วจะพาไปเจอกับเทคนิคที่เรียบง่าย แต่บอกเลยว่าทรงพลังมาก นั่นก็คือกฎ 2 นาที ซึ่งอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการสร้างนิสัยไปเลยก็ได้ คือเคยเป็นกันไหมครับ ตั้งเป้าไว้ดิบดีเลย ปีใหม่นี้ฉันจะฟิต หรือเปิดเทอมนี้จะอ่านหนังสือทุกวัน แต่พอผ่านไปไม่กี่อาทิตย์ อ้าว ความตั้งใจหายไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้ สุดท้ายก็มานั่งเฟลกับตัวเอง คำถามก็คือทำไมเราถึงวนลูปอยู่แบบนี้ซ้ำๆล่ะครับ เอาละครับ ลองมองแบบนี้ดูนะ จริงๆ แล้วปัญหาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าเราไม่มีวินัย หรือพยายามไม่พอ แต่เป็นเพราะว่าระบบหรือว่าวิธีที่เราใช้อยู่เนี่ยมันผิดตั้งแต่แรกต่างหาก การจะพึ่งแค่พลังใจอย่างเดียวเนี่ยบอกเลยครับว่าในระยะยาวยังไงก็ไม่รอด โอเค ก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้ที่ถูกต้องเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันให้ชัดๆ ก่อนว่าทำไมไอ้คำสัญญาที่เราให้ไว้กับตัวเอง มันถึงพังทุกที อะไรคือต้นตอที่ทำให้ความตั้งใจดีๆ ของเราไปไม่ถึงฝั่งฝันสักที คือช่วงแรกๆ เนี่ย ไฟมันจะลุกโชนเลยใช่ไหมครับ แรงจูงใจมาเต็มเปี่ยม แต่แรงจูงใจมันก็เหมือนอารมณ์นั่นแหละครับ มีขึ้นมีลง พอวันไหนที่ไฟมันเริ่มมอด เราก็กลับไปทำอะไรเดิมๆ การฝากทุกอย่างไว้กับสิ่งที่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้แบบนี้แหละครับ คือสาเหตุหลักของความล้มเหลวเลย อ้าว แล้วถ้าพึ่งแรงจูงใจไม่ได้ จะให้ไปพึ่งอะไรล่ะ คำตอบมันซ่อนอยู่ในกลไกการทำงานของสมองค่ะ ที่เรียกว่าวงจรอัตโนมัติ ซึ่งเป็นเหมือนโปรแกรมที่คอยควบคุมพฤติกรรมแล้วก็นิสัยของเราอยู่เบื้องหลัง แบบที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ไม่ว่าจะเป็นนิสัยที่ดีหรือไม่ดีนะ ทุกอย่างมันทำงานผ่านวงจร 4 ขั้นตอนนี้หมดเลยครับ เริ่มจากมีสิ่งกระตุ้น มาทำให้เราเกิดความปรารถนา จากนั้นก็นำไปสู่การตอบสนองหรือการลงมือทำ และปิดท้ายด้วยรางวัลที่ทำให้สมองเรียนรู้ แล้วก็อยากจะทำซ้ำอีก แล้วจุดที่ลึกซึ้งมันอยู่ตรงนี้ครับ คือความปรารถนาของเราเนี่ยมันไม่ใช่ตัวพฤติกรรมตรงๆนะ อย่างเช่น เราไม่ได้อยากดื่มกาแฟ แต่เราอยากได้ความรู้สึกตื่นตัวต่างหาก พอสมองมันเรียนรู้ว่ากาแฟให้รางวัลนี้ได้ ครั้งต่อไปแค่เห็นร้านกาแฟวงจรนี้ก็จะทำงานทันทีเลยค่ะ อัตโนมัติเลยค่ะ พอเรารู้ทันการทำงานของสมองแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้แหละถึงตาเราที่จะเข้าไปแฮกระบบมันกลับบ้าง ด้วยกฎเหล็ก 4 ข้อนี้เลยครับ ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนพิมพ์เขียวที่จะพาเราไปสู่การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมที่ยั่งยืนได้จริง ๆ มาเริ่มที่กฎข้อแรกกันเลย ง่ายๆ คือทำให้มันชัดเจน การจะเริ่มวงจรนิสัยได้เนี่ย มันต้องมีตัวกระตุ้นที่เห็นได้ชัดๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากสร้างนิสัยใหม่ ก็แค่ต้องออกแบบสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรา ให้สิ่งกระตุ้นมันโผล่มาให้เห็นอยู่ตลอดเวลา ลองนึกภาพตามง่าย ๆนะครับ ถ้าอยากดื่มน้ำให้เยอะขึ้น ระหว่างการต้องลุกเดินไปหยิบน้ำในครัว กับการมีขวดน้ำวางอยู่บนโต๊ะตรงหน้าเราเลย แบบไหนมีโอกาสสำเร็จมากกว่ากันล่ะครับ แค่ทำให้มันเห็นได้ชัด นี่แหละคือการลดแรงต้านในการเริ่มต้นไปได้เยอะมากแล้ว ต่อกันที่ข้อ 2 เลยครับทำให้น่าดึงดูด สมองของเราเนี่ย มันจะทำงานก็ต่อเมื่อมันคาดหวังว่าจะได้รางวัล ดังนั้นยิ่งเราทำให้นิสัยใหม่มันดูน่าสนใจ น่าทำมากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งมีแรงอยากทำมันมากขึ้นเท่านั้นเองครับ คือต้องยอมรับว่าคนเราเป็นสัตว์สังคมอะเนอะ ถ้าเราเอาตัวเองไปอยู่ในกลุ่มที่การตื่นมาวิ่งตอนเช้าเป็นเรื่องปกติธรรมดา ไม่นานหรอกครับ เราก็จะเริ่มรู้สึกว่า เออ มันก็น่าทำดีแฮะ แล้วก็อยากจะทำตามเขาไปเอง นี่แหละครับ คือพลังของการทำให้มันน่าดึงดูด กฎข้อนี้นะครับสำคัญมากๆ เพราะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ย มนุษย์เรามักจะเลือกทางที่ใช้พลังงานน้อยที่สุดเสมอ เพราะฉะนั้นยิ่งนิสัยใหม่มันทำได้ง่ายเท่าไหร่ โอกาสสำเร็จก็จะยิ่งสูงขึ้นเท่านั้น เราต้องลดอุปสรรคทุกอย่างในการเริ่มต้นออกไปให้หมด หัวใจของมันก็คือการลดแรงเสียดทานครับ การเตรียมชุดออกกำลังกายไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย มันไม่ได้ทำให้การออกกำลังกายเหนื่อยน้อยลงนะ แต่มันทำให้การตัดสินใจที่จะไปมันง่ายขึ้นแบบแทบไม่ต้องคิดเลย พอถึงเวลาก็แค่หยิบมาใส่แล้วก็ไปได้เลย และแล้วก็มาถึงกฎข้อสุดท้ายครับทำให้น่าพึงพอใจ คือสมองเราเนี่ยให้ความสำคัญกับรางวัลที่เกิดขึ้น เดี๋ยวนี้ทันทีเลยครับ มันไม่ค่อยสนใจผลดีในระยะยาวหรอก ดังนั้นเราเลยต้องสร้างรางวัลเล็กๆ ที่น่าพอใจ ให้เกิดขึ้นทันที หลังจากทำนิสัยนั้นสำเร็จ ลองนึกถึงความรู้สึกฟินๆ ตอนที่เห็นยอดเงินในบัญชีออมทรัพย์เพิ่มขึ้นสิครับ นั่นแหละครับ รางวัลทันทีที่สมองต้องการ หรือแค่การได้ติ๊กถูกในลิสต์สิ่งที่ต้องทำในแต่ละวัน มันก็สร้างความรู้สึกดีๆ ความภูมิใจเล็กๆ ที่เป็นเชื้อเพลิงให้เราอยากทำต่อในวันพรุ่งนี้แล้ว เอาละครับ มาถึงตรงนี้ เราจะมาเจอกับเทคนิคลับที่เป็นหัวใจสำคัญเลย ที่จะช่วยให้เราเอาชนะการผัดวันประกันพรุ่งได้ เพราะอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของการสร้างนิสัย ก็คือการเริ่มต้นนี่แหละครับ และกฎ 2 นาทีนี้ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลย หลักการมันง่ายมากๆครับ คือย่อส่วนนิสัยที่เราอยากจะสร้างเนี่ย ให้มันเหลือแค่เวอร์ชั่นที่ใช้เวลาทำไม่เกิน 2 นาที สังเกตดูนะครับ จากเป้าหมายที่เคยดูใหญ่โตน่ากลัว มันกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยที่แบบใครๆก็ทำได้ทันที ไม่ต้องใช้ความพยายามอะไรเลย แต่จุดประสงค์ที่แท้จริงของกฎนี้ ไม่ใช่การทำแค่ 2 นาทีแล้วเลิกนะ แต่คือการฝึกพฤติกรรมการเริ่มต้นให้กลายเป็นเรื่องอัตโนมัติให้ได้ เพราะการเอาชนะความขี้เกียจในช่วงแรกได้เนี่ยมันยากที่สุดแล้วครับ เพราะเราใส่ชุดออกกำลังกายได้ปุ๊บ การจะวิ่งต่ออีกหน่อย มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้ว ทั้งหมดที่ว่ามานี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นกฎ 4 ข้อหรือเทคนิค 2 นาที ล้วนชี้ไปที่แนวคิดเดียวกันเป๊ะๆเลย นั่นก็คือการเลิกพึ่งพาพลังใจที่มันมามาหายหายๆแล้วหันมาสร้างระบบที่แข็งแกร่งที่จะทำงานเพื่อเราโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นแล้ว จุดชี้ขาดมันคือการปรับปรุงทีละเล็กทีละน้อย แต่ทำทุกวันครับ การสร้างระบบของนิสัยเล็กๆ ที่ค่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ เนี่ย จะช่วยให้เราไปถึงเป้าหมายได้ง่าย และยั่งยืนกว่าการฮึดสู้ครั้งใหญ่ แล้วก็หมดไฟไป สุดท้ายนี้คำถามสำคัญจริง ๆ มันเลยไม่ได้อยู่ที่ว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรครั้งใหญ่ แต่อยู่ที่ว่า อะไรคือนิสัยเล็กๆ ที่ใช้เวลาแค่ 2 นาที ที่เราสามารถเริ่มต้นทำได้เลย ตั้งแต่วันนี้ ลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้แล้วหาคำตอบกันดูนะครับ